เฮ uh, uh ียตกใจเสียงอูดเลอตกใจอะไรพี่ <teng as> mình lọ mình đang nghe vu quỷ kia thật đúng chuyện vui à à ล็อตแค่เหมือนกูได้ไยดินเสียงล็อตมหรอลอเหลือสงบิน,น,บนตายตายตาย,ตาย หมดยังกันล่ะฟาร์มมจนยังเหมอหมดแล้วตรงนี้นเออกระโดดผิดม,มาฟาวสองข้าม เห็นมีคอรอ์ไหมเดี๋ยไม่เจอลเลยพี่ โ้ยเจอพอดีเลย

ฟ้าไม่หมดแล้วึนี่คือคาที่หไม่เอาเนีย่ย Care for a peach? I rarely enter someone's home for the first time without bringing a gift. And there's a wonderful little produce stand around the corner. Mr. Ambassador, as we speak, there's an unmarked plane being pulled from the East River. I think we both know that plane is Russian. That plane has no ties to the Russian government. They're perfectly right. And Freestone. Unlike a clean yeah, stone, clean, the head clean. of a free stone separates more mm. freely from the mm. flesh, making it tight we Oh, long. It's a No, no one there's I I'm still so hungry. Why i hungry? 点那个鱼，那是多少？ สองสี่เก้ามีไรมากแลว้วเบรกรัดรอืม กูเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่เจอเฮ้ยกูเข้าไปแล้วอะไรวะเออไม่มีแต่พอมึงมาแล้วมันมีวะ่ะ mau เลยนะจะผ่านพอริงๆีเล่นบ้านนี้มาเอโอ้โหนั่งพอยิงมีคนเนีนยวะ Ủa, ừ, mình còn vinh Thế đi สรงกันน่าจะเป็นบอทบักบักบักโลกเลยวะเงี้ยโอ้โหชุดกระถิ่นพยาบาลเต็มเลยอโอ้ไม่มีเลยอะ่ยยยยอะเนี่ยมาเอามาเอามาดิสบเอา้าพี่เฮ้ยเบื่อว่ะ กดโดนเอ็กดไปโดนเอ็มสางสี่เก้าดี๋ยวแม่เก่อนนะคุณงองรูเกดแต่ดูู้งกินช็อกโกแลตเนนะี่ยแกินช็อกโกแลตไมโลนะกิน <c oughs> ด้วยกินเลนดอไป Not oh, ออเะาดลูกทอนั้นเลยมเดรา,าะมาทอะไรหันเปนลิ้น้า,ามันเป็นเหมเอือนตึกอะไรนะอ้ยแา เป็นอะไรวะนะอ๋อฟ้ามันใส่ซีนโซ่ไวด้วยนะคิดจะอะไรอ่ะลูกฮาเป็นเลยเก็บไม่ได้ทิ้งอันนี้เอาลูกห้า

ือลลยี่อ uh ่ะปะอืมยิ่งนี้บอดแน่เลย โน่นโ่มี w 2 6สองหกห้าวิ่งเห่อเี้ยลงไปต้นไม้บางหมดละวิว่งขึ้นเดินไแบบเออวิ่งไปทางซ้ายอะ่ะกี่ตัวตัวเห็นตัวเดียวนะชุดดำก่ังไปเห็นตัวเดียวกำลังวิง่งบอดฟังอ่ะ

ไอ,อ้บชอบฟิวเนี Hi, doing, ้ยช็อกโกแลตแล้วก็มีเกลือ

วิ่งไปวิ่งเหรอได้ๆเยีย่บยบนี่บนขาหลังบอดอ๋อพอวนจิกินี่ใช่ไหมอืมเย้แต่อ๋ปะทะด้เหรอ มีแต่ไม่พอแล้วนะยิงเลยนะมันไม่ตายแล้วพี่วะหกพี่หกตัวหเียตั้งนานละเฮตั้นานเหยียเ็นเอ็มสองสี่ไม่ใช่แล้วเนี่ยตัวแบบ ป้าไปจุนียังไงวะยังไม่เจอเมื่อกี้เสียงเสียงก็ไกลอยู่นะมันเก็บเสียงเลยหรอไอ้ป้อนฟังเวลาไม่ออกเลยอ่ะเห็บ้านข้างหน้าก็ไม่มีนะไม่เห็นตัวหก วงขวาอสียข้างหน้าร้อยเก้าสิบหรอเราขึ้นไปเล่นตึกข้างหน้าไหมไปเข้าไปก่อนสรุปกูว่าเดี๋ยวก็ต้องวิ่งออกไวไงเออไปเนินอนี้ยแม่เสี่ยเสียเสียเข้าเข้าตึกเดี๋ยวอยู่นี้แม่งพร้อมตายอ่ะ ซ้ายนี่ข้างหน้ารอบร้อยห้าห้ารอนี้ยข้าเข้ข้างเราเลยอ่ะเออชัดแล้อยู่ได้ข้างเราแน่ทีศร้อยยี่สิบเนี่ยอ่ะไม่ใช่ใช่อะไรวะเนี่ยโอ้โอ <200. S 1> ไปหมดเออสองร้อยเหรออ๋อเนี่ยร้อยก้าิบร้อก้าสิ ยังไงหาะะตัวไม่เจอร้อยเก้าสิบร้อยเจ็ดห้าผมไปบนบ้านแล้วกันนะไม่ใครเปิดประตูผมผม เฮ้ยเแี่ยมือไปไหนฮะไปด้วยกันดิไปข้างๆเลยมาเช็คมาเช็คบ้ข้าง,ข,างข้างหน้าเราอ่ะข้างหน้าอีกหลังนึงเออไม่มีอบ้านเนี้ยนี่ไงข้างหน้าอีกหลังนึงนั่นเ่ะเหมือนกูเห็น บ้านแนม่เสีงยงฟังฟังยากสัตว์นะี่อะฟังยากมากอะเสียงเสียงอะวิ่งนีตัววิ่งผ่านหน้าบ้านไปอยู่บ้านนี้บอดปะ,ะน่าจะบอด ไอเฮียไม่มีเก็บเสียงนะอือไอ้เฮียเขาเก็บเสียงแล้วเขาเล่นแบบโอ้ฟังโคตรยากสี่ชั่วมงส่นะคาสามทุ่มห้าแปโคตรขอบวงไอ้โหตมีเตมีตัวหนึ่งอย่างนี้ใกล้ๆวงเว้ยเรา เล่นหลังเลยกันไปะล่ะเราเฮี่ยวัวม yeah. ไปจบตรงกูมาร์จริงด้วยข้อมฝาไหมข้ามฝาออกไหมเออจีบเอง เฮ้ยมีคนโดดลงมาแล้วพีอุ๊ยอุ้ยอุ๊ยอุ้ยอุ้ยอุยตายสักเดียวมึง<อ>โอ้โหเยี่ยมมึงตายเลยสัอ้ยเออเก็บเลยในเมืองตเติมยากันเลย,ตเ,ตยเดี๋ยวมันต้องตามมาข้างหลังนี่ตัวนี้ผมตาย หมือนมันยิงมาจากตัวนั้นอะมีบอดมีบอดตัวหนึ่งคนตัวหนึ่งคนแม่งกระโดดลงมา ส่วนใหม่ไหมไม่ไม่ไม่ต้องดูงน้อีเยี่ยนี่แหละที่ต่อยกูอ่ะคุณจำแต่งตัวมันได้เออเติมเลือดเติมเลือดปลามาจากข้างหน้าดูปูต้องวิ่งหนีไปทางขวาอืมต้องบู๊ มบเข้าพุ่มไม้ไหม,ม,ไ,มไม้ขวามือเลยน่ะข้างั้วก็ได้พี่ไปนอนหมอบข้างั้วต้องพุ่มไม้ละในพุ่มไม้เลยเั<ะ>็นอยู่ข้างบนบอด เน,นมุมมุมดีด้วยโอ้ระเ่ตกดบัเ้ระเบนระเบิดเช็คระเบิดเช็คไ่ขอมึงก็ไม่ได้ดีโวงลตลอดไปนี่ย เปลีนแมกไหม,ไหมเตย็นมันได้ยินเติมเลือดปนะไมนน่ต้องแค่นี้แหละอันนี้พอจำไว้ว่าเลงก็ผ่านหาัวไหล่พอมามามาแล้วมาแล้วมา้ว ลูกเคนี่ันมันลิงอย่ไม่ยาอดูดกไ2 3 <c oughs> ต้องมีหลังคาข้างล่างแน่ที่เดียวกันซ้ายมาางล่ โอ้ยเข็นดังยากตาเข็มเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ปกเดี่ยวตัวเดียวระวังวันหลังขาข้าไม่ดูอยู่ในห้องตัวละาสองตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้เห็นแล้วโอ้ยหัวแตกอยู่ข้างนอกเหี้ยโบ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  โอ้โหเขาคงรอนานและรอนานนะรอหลักต้นไม้อ่ะนี่มีต้นไม้ให้มันเล่นอีก่ะทำไมมาทำไมโอ้ยวัวดิอไ้ี่เอาเพื่อนมาัแบบตายอ๋อเอาเพื่อนมาล่อ อ๋อผมยิงเพื่อนมันลม้มเว้แล้วมันยิงผมค่าไปเท่าไหร่่ there, ้า่าไปสี่่าไปสเด็กช่างค่าไปสี่ ปเอลอ้าอเลอ่ะเนี่ยอนนอนนนนอนอนนอนนอนอนอนนลนนอนนอนนอนน่นอนนอนนอนนออนนอนนอนนอนล มีเข้าอยู่เดี๋ยวมากลับนึงจิ๊บแบกอยมา